ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องเซเลน และที่เราอยู่กับเกมการเซโร่เองครับผม ก็หลังจากที่ได้มีการอัปเดตใหญ่กันไปนี่เองครับผมทำให้ เรียกว่า โอ้โหเป็นเวลา นานมาก เป็นอัปเดตที่นานมากสุดแล้วของวันการแล้วมั้งเนี่ยที่ว่า <laughs> แบบโอ้โหที่กว่าจะเข้าเกมได้ แล้วแถมก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ก็เกิดปัญหาขึ้นอีก การว่าเข้าไม่ได้ซะงั้น เฮ้ยภาษาไทยอ่ะแบบของ ทางเราอ่ะมันใช้เข้าไม่ได้จริงเลยต้องกลายว่าต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเองถึงจะเข้าเกมได้นั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันเองผมว่า ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ภาษาอังกฤษเข้าอยู่เองครับผมนะ ก็คือก็ไปเปลี่ยนภาษาในตัวเครื่องครับผมเป็นภาษาอังกฤษนี่เองถึงจะเข้าได้ผมนะ ตอนนี้ก็ภาษายังเข้าไม่ได้เองครับผมนะ ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษกันไปก่อนนั่นเองนะครับ โอเคผมให้เรามาเริ่มที่แรงซีซั่นใหม่กันก่อนเลยครับผมนะ ซึ่งก็จะนะครับผมนะ Legend 3ของผมจะได้เป็น sleeve ของ นีโอเฟรมเองครับผมนะ แล้วก็มาที่ Legend 5ผมเป็น sleeve ของThe Great นั่นเองครับผม แล้วก็ที่ Legend 10นะครับผมนะ ในของมอเล่นของเรานี่เองก็จะเป็น นีโอเฟรมเองครับผมซึ่งเป็นก็ art ใหม่เองครับผมนะ ซึ่งก็การเดินก็จะเป็น The Great เองครับผมเป็น art ใหม่เหมือนกันเองครับผมนะเป็น art พอกับอันนี้เองครับผม โอเคแล้วก็ดูที่กระเช้าใหม่เลยครับผมนะก็จะมี อาจจะประมาณ5แคนนะผมนะก็มีลิงโจ๊กเกอร์ผมมีไคโร่มีรอยพาราดินผม มีโกพาราดิน แล้วก็นารุคามิเองครับผมนะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์ครับผม limited time ผมนะถ้าเกิดเรา สุ่มไปนี้ครับผมนะเราก็จะได้เหรียญมาเองผม เหรียญภาคนี้แล้วก็สามารถนำไปแลกเป็นของรางวัลได้เนี่ยผมนะ ก็มาดูที่ Exchange กันก่อนเลยครับผม นี่ผมถ้าเกิดเราสุ่ม ไปครับผม นะ1 ซองก็จะได้เหรียญครับผมนะถ้าเกิดเรา มี10เหรียญผมจะสามารถนำแลก2นั่นเองผมนะเป็น1ซอง เองอันนี้ไม่มีการการตีนะครับผมนะเป็นซองธรรมดาเอง ถ้าเกิดเป็น52ครับผม52จะเป็นซองที่การันตีที่แบรนด์เองครับผมนะ ครับผมแล้วก็มีนี่ครับผม ไมค์คันของโอเดสครับผมนะซึ่งเป็นเรียกว่าไค3นะผมโอเดสผมจะมี skin ของโทยะนี่ครับผม ของโทยะซึ่งเล่นได้เอาของ แคน ไทเหลืองหมดครับผมยูเซนรี่นี่ครับผม มี Royal Oracle Shadow Gold Paladin Executor แล้วก็เจสิตนี่ครับผม แล้วก็มีของมิเลนี่ครับผมนะก็เล่นแคนแดงหมดเลยครับผม ก็มีนารุคามิโมราคุโมนี่ครับผมรูบาดามะคาจิกาเซแล้วก็ไคโร่เองครับผม มีของรางวัลต่างๆมาครับผมนะมี ไตเติ้ลมี รูปภาพผมนะ แล้วก็สลีปตัวนี้ครับผม ซึ่งก็ ถามว่าจะเอาเหรียญมาจากไหนก็มาที่ตรงนี้ครับผมนะ Reset Medal นี่ครับผม ก็สามารถเอามาแลกครับผมนะนี่ อันแรกผมนะใช้ในการเพชรเหมือนกันแต่ว่าการแลกก็ได้5ครั้งนี่ผม ซึ่งครั้งหนึ่งมันจะได้เหรียญ20เหรียญเนี่ยผมนะแล้วก็ซอง12นั่นเองผม ซึ่งตากรรมนี้ครับผมนะใช้ หนึ่งเพชรเหมือนกันแต่ก็ไม่จำกัดครั้งครับผม แต่ว่ามันจะได้แค่10เหรียญแล้วก็12นี่ครับผมนะ ซึ่งก็ ถ้าใครอยากได้ skin แบบว่าโอเดสอง skin ผมก็ต้องใช้เพชรประมาณ 15,000 เพชรนะผมนะซึ่งก็เดี๋ยวค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผม ก็มีนี่ครับผมในเวนนี่ครับผมมา ใส่ชิป photo เลยครับผมนะ ซึ่งก็ ที่ก็ทำภารกิจในของ mission นี่เองผมนะที่รีเซ็ต time ผมนะก็ใช้สลิปของใครแล้วก็ IG ผมนะเล่นให้ครบถึง5ครั้งนี้ผมนะก็จะได้มา อันนี้แล้วก็สามารถนำมาแลกสลิปเป็นเรียงต่างนะครับผมนะ ต้องมีอันนี้ด้วยเหมือนกันนะผมนะ ก็เหมือนกันผมภารกิจที่ในทำกันผมนะ รอน login ก็มีมาด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็สามารถทำแลกได้เลยครับผมนะ ใช้นี้ครับผมนะ Achievement Park Ticket นี่ครับผมทำแลกได้ มีพวก Sleep Title แล้วก็นี่ผม ไปผมแล้วก็จะมีMaterial ผมคอยครับผมนะ ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่เพิ่งมาเองครับผมนะ นี่ ก็คือเราต้องไปเล่นนะผมนะมีอีเวนต์อยู่ที่หน้าเมนูตรงหน้า home เองครับผมนะก็เล่น1ครั้งครับผมนะจะจำกัดวันละตัวละครเองผมนะได้ ชนะครั้งหนึ่งก็จะได้มา10 เม็ดเองผมนะก็จะสามารถนำมาแลกซองต่างๆได้ครับผม ก็จะมีซองนี้ครับผม suggestion ของผมพอผมภาคจีผมจากอนาคตข้ามมาก่อนเลยให้แลกนี่ผม ไม่มีของพวกนี้ผม แขกของตู้ล่าสุด รถตู้ก่อนหน้าด้วยผม ผมซึ่งนี่ผมก็จะเป็นหน้าตาของ Material Fight เองครับผมเดี๋ยวผมได้อธิบายไปนั่นเอง ก็เราจะมากดเล่นตรงนี้ครับผมนะ จะเล่นได้วันละ1ครั้งครับผมนะ วันนึงก็จะเล่นได้1ตัวละครครับผมนะก็จะได้มา10 เม็ดนั่นเองไปเรื่อย ก็วันถัดไปผมวันถัดไปก็จะเป็นเทสซื้อเนี่ยผมได้ไปเรื่อย แล้วเป็นวันตัวละครได้ไปเรื่อยผมนะสะสมเหรียญ เราไม่ได้ซองเองครับผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากผมสำหรับภารกิจนี้ มาดูการ์ดใหม่ตัวเองครับผมของเรื่องนี้ครับผมเดี๋ยวเริ่มจากแคนนะหายาพรินก่อนแล้วผมนะซึ่งจะมีตัวเริ่มมาผม เป็นของสายจิวไนเองครับผมนะ ก็จะมีฟอร์เนอร์ผมนะแล้วก็สกิลช่องเดกาผมนะถ้าเกิดเมื่อเดกาของคุณ ลงด้วยเอฟเฟกต์การ์ดนะครับผมนะถ้าเกิดมีจิวไน4ใบผมก็จะบวก 3,000 เองครับผมนะ ก็เป็นซีเกอร์ผมนะก็มาบูทให้ซีเกอร์ผมนะ ก็ใช้คิดแฟนการ์ดด้วยก็รีไทายนี้แล้วก็เขาซีเกอร์จากเด็กมาในสภาพเลสนี่ครับผม อันนี้ก็เป็นจิวไนท์ครับผมนะ สกิลช่องเดกาผมเมื่อลงถ้าเกิดมีจิวไนท์4ใบผมนะ ก็ เลสตัวเองแล้วก็เรียกจิวไนท์1ใบบวก10,000นั่นเองครับผม ก็เป็นของซาซิเกอร์ผมนะอันนี้เมื่อลงผมช่องรายการถ้าเกิดมีซิกเกอร์3ใบผมสวัสด2ก็จะก็1ใบเองผม แล้วก็มี ไนท์ออฟเรฟอร์มผมนะสกิลช่องรายการผมเมื่อลงก็สวัสด2จุดกัน1ใบเองผม กรซิ่งซิกเกอร์อาร์มี่ผมนะก็ช่องรายการผม เมื่อลงถ้าวันการ์ดเป็น บัตเตอร์เบสซิกเกอร์ผมสวัสด2ก็ได้รับพลังบวก 1,000 ตามจำนวน ซิกเกอร์เองจนจบเทิร์นนะครับผม ก็เป็น ซิกเกอร์บูมี่ผมนะแถวหน้าผมนะ ถ้าเกิดมีซิกเกอร์3ใบผม ก็บวก 3,000 เอง ต่อไปเป็น ซิกเกอร์ทักคียูคอนเองผมนะ สกิลช่องรายการผมนะเมื่อลงสบัตหนึ่ง ก็เลือก ของคุณยืนหนึ่งใบบวก 5,000 เองผมที่จะ2บ้างครับผม ไปช่วงในเป็นการรีการได้ครับผมนะไม่โจมตีเป็นการผมคาร์บัตหนึ่ง ดูการ5ใบแล้วก็หาเกส3ผมใจเด็กขึ้นมือหนึ่ง แล้วก็เอาเป็นของสายจูไนผมนะก็รีการ เมื่อโจมตีฮิตแมนการผมนะถ้าเกิดมีจูไน4ใบผมนะสบัตหนึ่ง ก็คอลการ์ดเกณฑ์หนึ่ง หรือต่ำกว่าจากเด็กลงมาได้ผม ก็เป็นจูไนซับมี่ผมนะก็รีการผม เมื่อลงคาร์บัตหนึ่งคอเกตหนึ่งหรือต่ำกว่าที่เป็นจูไนผมนะลงมาจากเด็กได้ เป็นซิกเกอร์พอเดล่าไลออนเองผม ในช่องมันการรายการผมนะเมื่อโจมตีฮิตแวนการผม ถ้าเกิดเป็นซิกเกอร์ผมนะเขาได้ชาร์จหนึ่งแล้วก็ยูนิตใบอื่นของคุณ1ใบบวก 2,000 เองครับผม แล้วก็เว็บไซต์ซิกเกอร์นี่นะผม คือช่องรายการครับผมเมื่อลงถ้าเป็นการคุณเลเจนอยู่เขาจะบ้านหนึ่ง หาที่ของคุณไว้บวก 4,000 เองครับผมจะจบเทิร์น ก็เป็น Energy Seeker ผมไม่ดัน แล้วก็รายการผมไม่โจมตีแวนการ์ด ถ้าการคุณเป็น บัตเตอร์เบสซิกเกอร์ผมนะคาร์บัตหนึ่ง บวก 1,000 ตามจำนวนซิกเกอร์นี่ครับผม ต่อไปผม ซิกเกอร์ไลเบดากอนผม ช่องเลคาผมเมื่อโจมตีฮิตมันกาผม ต้องการเป็นซิกเกอร์ผมเลือกยืน1คูณ1ใบบวก5,000เองผม ไวเบสซิกเกอร์เพลลัมผมสวัสด1บวก1,000จบเทิร์นเองผมก็อีกเกสามผมนะก็เอาเฟกเอ็กซี่ไปเองผมนะก็รีเจนได้ทั้งบัตเบส ธรรมดาแล้วก็บัตเบสซิกเกอร์เองผม ก็กี่ช่องเป็นการผมนะเทิร์นคุณทำเมื่อรีเจนอยู่บวก1,000ตามจำนวนซิกเกอร์ผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีนาฬิกา5ใบบวก1คิดที่เข้าผมนะ ไม่เป็นต้องเป็นชื่อซิกเกอร์หมดก็ได้ผมก็ได้บวกเหมือนกัน ก็คิว2ของผมคาร์บา2แล้วก็คอลซิกเกอร์ จากเด็กลงมาผม จนจบเทิร์นก็ได้รับความสามารถ อยู่นั้นไม่สามารถถูก รีไทร์ได้ถ้าสามารถของการ์ดเองผมก็เป็นจูไนผมนะก็รีเจนกับจูไนซอนนี่นี่ผม เทิร์นคุณถ้ากดมีจูไนคน4ใบ มากกว่าผมนะบวกพันบวก1ขี้เองผมครับ ก็คิว2ครับผมเมื่อลง โซบาร์1คาร์บัสนะผมนะเขาซอนนี่จากเด็กลงมาผม ก็ซิกเกอร์ไลเซเวอร์ไดกอนนะผมนะรีเจนกับ ไลเบดไดกอนเองผม ในครั้งเทิร์นนะผมนะถ้ารีเจนอยู่คาร์บัส2เลือกติการคูณยืด1คูณ3ใบผมบวก5,000จนเทิร์นเอง แล้วมือนี้โจมตีผมนะฮิตเป็นการผมคาร์บัส1ที่การมือคูณ1ใบก็คอซิกเกอร์ออกมาจากเด็กได้เอง แล้วก็เป็น ซิกเกอร์โปรเกชั่นนะผมบรีไดกอน ก็รีเจนกับซิกเกอร์เซอร์อินเองผม ในครั้งเทิร์นช่องเป็นการผมถ้ารีเจนอยู่ คาร์บัส2คอซิกเกอร์จากเด็กลงมาครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมี เลกาดมากกว่าฝั่งข้ามคอร์ชันเองผม แล้วก็ที่2ของผมใช้ประกาศถ้าโจมตีถ้าเกิดมีแถวตั้งเดียวกลางผมบวก3,000เอง แล้วก็King of Night Excel เองผมนะ ก็คาร์บัส2ไลท์ออฟเฟจากเด็กลงมา เป็นวันการผมบวก5,000จนเทิร์นเอง ตัวที่2ก็เมื่อตีมันการบวก2,000จนการสู้เองครับผม เดี๋ยวมาต่อที่โคพารินของผมมาที่ตัวเริ่มมาผมนะ เฟมิงเฟชั่นลิเบเตอร์ครับผมนะกุยโด ช่องในการ์ดครับผมนะไม่ได้เจียนอยู่ ก็คาร์บัสหนึ่งครับผมนะนำคอสโซผมดูการ์ด3ใบจากท็อปเด็กครับผมนะแล้วขอลิเบเตอร์ลงมา1ใบด้วยผมนะ ก็ที่2ของผมก็เป็นรีซิตนี่ครับผม ก็ที่เกตหนึ่งครับผมนะ ที่ช่องรายการผมนะเมื่อโจมตี ฮิตเป็นการรายการซูดี้รีบูทครับผมนะคาร์บัสหนึ่งนำนี้เข้าโซก็ดูการ์ด3ใบ ครับผมนะแล้วคอล1ใบลงช่องว่างนี่ครับผม ก็สกิลช่องในการผมในข้างเทิร์น เมื่อการเลเตอร์เลยคุณ มาจากเด็กผมสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วจั่วขึ้นมาได้นี่ สกิลช่องเป็นการการอะไรผมนะเมื่อนี้โจมตีผมโซบ้านหนึ่งบวก3,000จนเร็วการสู้เองสกิลช่องในการผมนะเมื่อลง ถ้าเกิดคุณมี รีเปเตอร์5ใบหรือมากกว่าผมนะที่การ์ดหนึ่งใบแล้วก็จั่วการ์ดมาหนึ่งใบที่จะสองมาผมนะก็เป็น โคเวลเน้งผมนะก็มีสกิลช่องในการผมนะ เทิร์นคุณถ้าเป็นการคุณเป็นบูเฟมผมบวก2,000นั่นเองผม นะวันนี้ลงจากเด็กกับผมนะ สบัสหนึ่งก็ดูการ์ด5ใบหาบูเฟมขึ้นมือหนึ่งใบเองครับผม กิวช่องรีการ์ดผมนะไม่โจมตี ฮิตเป็นการผมคาร์บ้านหนึ่ง แล้วก็ นำนี้แค่ครูโซคุณของผมดูการ์ด3ใบ แล้วก็หาการ์ดหนึ่งใบผมลงช่องว่างเองผม ช่วยการ์ดผมนะรีเจียนบวก 1,000 จนเทิร์นเองครับผมเน้นแกรนเองครับผม ก็รีเจียนกับคเวลเองครับผม กิวช่องเป็นการผม บริการคุณลงจากกองการ์ดของผมนะถ้ารีเจียนอยู่คาร์บันหนึ่งก็ทิ้งบูเฟมออกจากมือหนึ่งใบผมนะก็ได้รับหนึ่งคิดเข้าแล้วก็ได้รับความสามารถผมนะ ในการสู้ที่นี่โจมตีครับผมนะ คู่แข่งต้องสุ่มนิกัสเกสามือผมนะถ้าไม่ทิ้งก็จะไม่สามารถใช้เซติเนลได้เองผม แล้วก็ที่สองเขาในการเทิร์นคาร์บันหนึ่ง ก็รีไทร์ลิเบเตอร์คนหนึ่งใบดูกัสสี่ใบครับผมนะแล้วก็หาการ์ลิเบเตอร์หนึ่งใบคอลงมาก็ลิเบเตอร์กระดิอันเกอร์ครับผม คิวช่องไม่การิกาผมนะไม่โจมตีคาร์บาโซบัสหนึ่งบวก5,000จนตัวการสู้เองไปดูที่ไทโร่บ้างผมนะดูที่กระสุนก่อนเลย เวอร์ชันแล้วก็พิทัลแฟนเราคิดดีครับผมนะ เลกาผมนะเมื่อเจียนนะผมนะทำนี้เข้าโซ แล้วก็การคุณได้รับความสามารถนะผมนะ เมื่อนี้โจมตีฮิต ผมฮิตอะไรก็ได้ผมนะ ที่ทาริกา ของฝั่งข้ามหนึ่งใบเองผมก็คิดสองผมก็เป็นดีซินี่ห้องนาฬิกาผมเมื่อลงถ้าเป็นการคุณเป็นมังกรไฮนะผมนะ แล้วก็ ถ้าฝั่งข้ามไม่มีอยู่ในคอลัมน์เดียวกันกันอยู่ที่นี่ครับผมสวัสดหนึ่งคาร์ชาร์สองนี่ครับผม เดโมลิชันดราก้อนนะผมนะ ในข้อนาฬิกาผมนะเมื่อลง ถ้า ฝั่งข้ามไม่มีนาฬิกาอยู่ในแถวตั้งเดียวกันอยู่นี่ครับผมนะสวัสดสองก็เลือกยูนิตของคุณไปบวก 4,000 เองจนเทิร์น นาฬิกา ไม่ดีบูทนะผมนะถ้าเป็นการคุณเป็น ถ้าคุณไม่มีนาฬิกาอยู่ใน แถวตั้งเดียวกันบวก 3,000 จนเช่นนั้นก็ผมนี่ก็เฟรมเองผมนะ ก็เมื่อลงยูนิตรับความสามารถผมนะ เมื่อโจมตี รายการหลังข้ามผมนะข้ามอยู่ในแถวตั้งนี้ก็ตบโซนผมคาราบาลหนึ่งก็รีไทาย รายการที่อยู่แถวตั้งเดียวกันด้วยนะครับผม อยู่ช่วงรายการผมเมื่อลงถ้ามันการ ถ้า ผมข้ามไม่มีรายการอยู่แถวตั้งเดียวก็สบัดบวก 4,000 เองก็สกิลเหมือนกับเกมหนึ่งเลย ก็ เฟชั่นเบอร์เซเกอร์เพต้า เมื่อลงทำการคุณในการของฝั่งข้ามที่อยู่ทางด้านการดูนี้ยูทูบรีไทายครับผมนะ ก็ทำการเป็นวายนะดูการ์ด5ใบจากเด็ก แล้วก็หาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับการของคุณขึ้นมือนี่ผม ก็เมื่อลงผมถ้าฝั่งข้ามไม่มีรายการอยู่ในแถวตั้งเดียวกันอย่างนี้คาร์บันหนึ่งบวกพันจบเทิร์น เมื่อฝั่งข้าม เมื่อการฝั่งข้ามอยู่แถวตั้งเดียวกับอย่างนี้ถูกรีไทายผมนะก็บวก5,000จบเทิร์นนี่มานาซ่า เตการมือเจ็ดบวก1,000เอง แล้วก็สบัดบวก1,000เองผม ก็มาที่เกสามของผมนะก็เป็น เจ้าภาพควายนะผมเรียกว่าลอร์ดเดอะกรีดเองผมนะคริสเจนกับนีโอเฟมเอง ก็มีคิวห้องแวนกาผมนะ จบการสู้ที่โจมตีใส่เลกาผมนะคันบ้านหนึ่ง ก็ที่มือ2ใบผมแล้วก็สแตนแล้วก็จบการ2ใบเองผม แล้วก็คิว2ของผมถ้าเมื่อโจมตีคิดได้ผมอ่ะก็รีไทาย ยูนิตที่มีชื่อเหมือนกับแวนการ์ดผมนะก็รีไทายในการฝั่งข้าวได้1ใบ ดากอนนะผมนะ เบรกดาวดากอน คริเจนกับ ทอยยี่เองผม ถ้าเกิดไม่เจนนะผมนะที่ห้องเป็นการระบาด3ด้วยการฝั่งข้าม1ใบผมนะ ก็รีไทายรีการทั้งหมดนั้น ในแถวได้ตั้งเดียวกับยูนั้นนะผมนะ แต่ก็ถ้าเกิดฝั่งข้ามมีรีการ2ใบหรือน้อยกว่าผมนะก็คาริชาร์จ1นี่จะรีเป็นการผมถ้ามีแถวตั้งเดียวตรงกลางผมนะบวก3,000จบเถิดดากอนนะผมนะ แคสปิเดอร์ดากอน ก็ริเจนกับเนเซอร์นี่ผม ไม่เจนนะผมนะถ้าเกิดได้เช็คเจอชื่อเดียวกับบันกาผมนะ ก็ถ้าดิเจนอยู่ข้างบ้านหนึ่งนะผมนะ เลือกเด็กการของฝั่งข้าม1ใบ ก็รีไทายในแถวเดียวกันทั้งหมดครับผม ก็ที่2ผมถ้าโจมตีบวก2,000เอง แดนเซอร์ผมนะ อูราเลียไม่โจมตีผมนะคาร์วัตโซบาร์บวก5,000จนจบการสู้เอง นี่มันก็มีตัวก่อนน้องผมแล้วนี่กันหนึ่งเลย ครับผมนะซีเกตฟิตเบลเลอร์โคคอนนั่นเองผมนะ ก็ ช่องรายการผมนะเมื่อเบลเลอร์ที่เป็นกลางของโจมตี ฮิตนะครับผมบวก3,000จนจบเทิร์น แต่กับเบลเลอร์ทันเดอร์เอโร่ดาวคิดผม ที่ช่องรายการ เข้าฝั่งข้าม รายการฝั่งข้ามรีท้ายผมโซบ้านหนึ่งบวก2,000จบเทิร์นก็โทก้อน แวนการ์ดผมนะหรือรายการแถวหน้า ในเทิร์นคุณ ถ้า คุณถ้าฝั่งข้ามไม่มีรายการนะผมนะในแถวหน้าบวก3,000ก็โรลเลอร์ด็อกคิดไวเวิร์น เมื่อลงครับผมสวัสดหนึ่ง เล็กหนึ่งเล็ก ยูนิตของคุณนะครับบวก5,000จบเทิร์น บอลเลอร์บิ๊กแบงสแลชบัตเตอร์ผมนะ ที่ช่องรายการผมนะในเทิร์นคุณ ถ้ามันกัดคุณเป็นบิ๊กแบงนัคเคิลผมนะบวก2,000 แล้วก็ มอมเบงนัคเคิลหุ่นโจมตีฮิตเป็นการ์ดผมนะโจมตีฮิตบวก 3,000 จบเทิร์นวุดเบลเลอร์ เทร็อก อยู่ช่องในกาผมนะ ถ้ามันการคุณเป็นเบลเลอร์ ถ้าลิเจียนอยู่คาร์บัสหนึ่งได้ รับความสามารถครับผมนะ เมื่อมันการคุณโจมตีฮิตนะผมบวก 5,000 จบเทิร์น ก็ซี2ก็เป็นต้านทานหนึ่งเป็นกาลิกาผมนะ ในเทิร์นคุณถ้า ฝั่งค้าไม่มีการในแถวหน้าผมบวก 3,000 นักเข้าบัสเตอร์นี่ครับผมนะออริเจนกับสแลชบัสเตอร์ผมนะ ช่องเป็นเก่าหนึ่งเทิร์นออริเจนอยู่คาร์บัสหนึ่ง นำ บิ๊กแบงนักเคิลผมจากมือผมนะเข้าโซ่ แล้วก็จุดการ์ดหนึ่งใบผมได้รับพลังบวก 5,000 แล้วก็ได้รับความสามารถ เมื่อโจมตีผมมันจะโจมตีสีเป้าหมายในการตีหนึ่งครั้งผมนะ แล้วก็มีคอร์ไลท์กับบิ๊กแบง นัคเคิลดากอนนะผมนะ แล้วก็เบลเลอร์ ไอเทคดากอนนะผมนะช่องในการผมเมื่อลง ทำการคนเป็นเบลเลอร์เขาจะปัก2รีไทร์การ์ด ในฐานะของข้ามหนึ่งใบผม ต่อไปเป็นลิงจ็อกเกอร์ผมนะ ก็เป็นยองสายดีเตอร์ผมนะ อ๋ออีกก็ ช่วยดีกาผมนะถ้าต้องการผมเป็น ดีเตอร์นำนี้เข้าโซ่ผมนะ จบการหนึ่งใบเข้าคาร์ชาร์จ ก็เป็นของสายสไตล์เดอร์เองครับผมนะ เรฟแฟรง เมื่อยินดีบูทแล้วก็โจมตีที่เป็นกาผมนะถ้ามันกาโคลิเจียนอยู่คาร์บันหนึ่ง นำเข้าโซ่แล้วก็เลือกการถูกล็อกของมันเข้าไปไม่สามารถปลดล็อกได้ก็คือผมไม่กล้าล็อกเองครับผมนะ แล้วก็ที่สองก็เป็นต้านทานเองครับผม ของสายลีเตอร์นี่ครับผมนะก็เปิด5หา3นี่ครับผม เป็นของสายสไตล์เลยครับผมนะก็สบัดหนึ่ง ถ้าบูทให้มันกับบวก 3,000 นี่ อีดอซิ่งลีเตอร์ผมนะกริม ก็วันนี้โจมตีครับผมนะในการสู้ที่มีบูทของผมนะ ถ้าเป็นการคุณถ้าเป็นการฝั่งข้ามดีที่ผมล็อกได้กับ ในแถวหลังฝั่งข้ามหนึ่งใบ ก็เป็นPG ของลีเตอร์นี่ครับผมนะ นี่ก็เป็น เมื่อลงของผมสบัด2.9 1ใบ ไอ้ก็เป็น 8,000 ผมไม่ลาไม่มีเทคกาทาริโอแถวหน้าผมนะ ทำการเป็นลีเตอร์บวก 3,000 เป็นนะไมลอนของผมนะ มอริเจียนเลตัวนี้เลือกบัตเตอร์เกอร์คนหนึ่งใบบวก 10,000 ก็บาโล ช่องรีการ์ดเมื่อบูทให้ออกซิสบวก 5,000 เลือกประกันของคุณ1ใบบวก 2,000 แล้วก็วันนี้โจมตีสบัด1บวก3,000จบการสู้ก็เกรดี้ดีเตอร์ผมนะมันการเลยการมันโจมตีฮิตถ้ามันกลายเป็นดีเตอร์โซชาร์จเข้าชาร์จ จัสเตโพสดีเตอร์เดการ์ดเมื่อลงถ้าวันการของ ฝั่งข้ามถูกดีลิทล็อก1ล็อกแถวหน้า1ใบ Star Vader Astro Ripper เมื่อโจมตีฮิตแวนการ์ดสบัด1ดูการ์ด5ใบ หาชื่อแวนการ์ดขึ้นมือ คิว2ต้านทาน ก็วัตติงเตอร์เคโอเป็นเวลายืนหมื่น ก็อีโว มาลงทำการดีลิทคาร์บา2ครับขอการ์ดอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองออกลงมา ทำการดูดีลิทบวก5,000ก็แถวหน้าทำการเป็นดีลิเตอร์บวก3,000เมื่อลงถ้ามี ไทเจียนอยู่แล้วก็มีการ์ดล็อก2ใบผมนะ หาบัตโจ๊กเกอร์1ใบขึ้นมือ เมื่อตีฮิตแวนการ์ดผมถ้าเจียนอยู่เกิดคุณมีการ์ดล็อกอยู่แล้วก็เลือกล็อกการ์ดไฟข้ามอีก1ใบ ก็ไม่เจียนบวก1,000ก็เมื่อลง บวก2,000ให้อีก1ใบตอตติ้งดีเตอร์ออกซิส หาคาราบา2นำดีเตอร์เข้าโซ ก็ดีลิทเป็นการ์ดตัวเองบวก10,000แล้วก็เมื่อเริ่มเทิร์นของฝั่งตรงข้ามถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ทิ้งมือ1ใบจะไม่สามารถไล่ใหม่ได้ จัสตาโพสดีเตอร์ ก็รีเจนกับ กาเล่ ผมรีเจนคาราบา1ทิ้งดีเตอร์1ใบแล้วก็ดีแวนการ์ด แล้วก็ เมื่อเทิร์นฝั่งตรงข้ามถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ทิ้งมือก็ไม่สามารถไล่ใหม่ได้ ก็คิว2เมื่อโจมตีแวนการ์ดบวก2,000 Star Vader Fighter Joker รีเจนกับโฟตอน มีสกิลรีเจนคาราบา2สบา2ทิ้ง Star Vader คุณ1ใบก็ล็อกเลขกลางคุณ1ใบ ก็ล็อกเลขกลางของฝั่งข้ามทั้งหมดแล้วก็รีถ่ายคู่มือของฝั่งข้าม เมื่อนี้โจมตีผมนะนำการชื่อเหมือนกับแวนการ์ดเข้าโซบวก1ฮิตเข้า Star Vader ดักโซเลียครับผมนะรีเจนกับ Astro Ripper รีเจนคาราบา1 เลขการที่ถูกล็อกทั้งหมดไม่สามารถถูกปลดล็อกได้ จน จบเทิร์นถัดไป ที่2คาราบัส2ทิ้งการ์ดที่ชื่อเหมือนกับแวนการ์ดของคุณ ก็ล็อกเลขการ์ด ของคุณแถวหน้าแถวหลังเหรียญดูใบ Star Vader Venom Lancer รีเจนกับซอสไวเปอร์ จบการสู้ที่โจมตีคาราบัส1สแตนตามเลขการ์ดที่ถูกล็อกของฝั่งตรงข้าม skill สอง ถ้าเกิดมีติดแถวตั้งตรงกลาง counter blast หนึ่งล็อก rear guard แถวหลังฝั่งข้ามหนึ่งใบคอรีนีเตอร์ เมื่อจบการสู้ที่โจมตี ถ้าเกิดได้เช็คได้เกรดสาม ก็ retire เกรดสามรีเตอร์ของคุณ แล้วก็ release Vanguard skill สองเมื่อตี vanguard บวก3,000 rear guard เมื่อรีโจมตี hit vanguard ถ้าฝั่งข้าม ถูก delete อยู่ล็อก rear guard ฝั่งข้ามในแถวหลังหนึ่งใบเมื่อโจมตี
ก็
vanguard ถ้า ฝั่งข้ามมีพลังเป็น12,000หรือสูงกว่าบวก10,000จนจบ turn ก็คือสองช่วย rear guard เมื่อโจมตีบวก2,000ก็ skill rear guard เมื่อโจมตี hit vanguard ยูนิตใบอื่นของคุณบวก2,000ก็มันการ rear guard เมื่อโจมตี counter blast หนึ่งบวก3,000จบการต่อสู้โอเคมันการ rear guard เมื่อโจมตีสบั้นหนึ่ง counter blast หนึ่งบวกพันจบการต่อสู้ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับการอัปเดตช่วงต้นเดือนใหม่เองครับผมนะก็เรียกว่าก็มีอีเวนต์อะไรใหม่มากมายเยอะมากมายแล้วก็ปัญหาเกิดขึ้นมากมายเลยครับผมนะก็สำหรับใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยถ้าเกิดมีอะไรสงสัยสอบถามก็มาคอมเมนต์พูดคุยได้ด้านล่างครับผมนะ อย่างเช่นถ้าเกิดเรื่องเข้าเกมอะไรไม่ได้ก็มาพูดคุยได้ผมนะถ้าเกิดเปลี่ยนภาษาแล้วไม่ได้ก็อะไรอย่างนี้ ลองพูดก็ได้นะผมนะ ก็มันการจะเล่ารับการ รีวิวครั้งนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ